สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนได้มาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยของ 7 สำนักนะคะ FC ทางช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทั้ง 7 สำนักด้วยนะคะเนาะผู้ใดมักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดคอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยเด้อนะคะ กามื้อนี้หลังจากแม่เพ็ญได้ลงคลิปแนวทางฮานอยลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของซีเซียน แล้วก็มาต่อด้วยคลิปสรุปลาวพัฒนาของทุกๆสำนักให้ไปแล้วเนาะเบิงแต่ละคลิปเบิงให้จบ FC จะได้เห็นกันชัดๆและก็ได้แคปหน้าจอเอาไปเทียบเทียนใส่กันนะคะคำแพงแกงส้มอ่ะสวัสดีจ้าทำอะไรอยู่คะ
ทำใบสีค่ะ
ทำใบสีค่ะอ่ะสวัสดีจ้า FC ก่อนค่ะ
สวย
อ่ะ วางไว้ โอเค สวัสดีจ้า นักเรียนคนสวย ใครเป็นเจ้าหญิงวะ ยกมือขึ้นหน่อยสิ
นี่เจ้าหญิง
นี่เหรอเจ้าหญิงบายฉีเหรอ ใครซื้อให้เนาะใครซื้อน่ะ
พ่อชื่อเอก
พ่อซื้อเหรอ อ๋อ พ่อซื้อบายฉีให้เหรอ คำแพงชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
พิชถอน
พิมพัชรนามสกุลอะไร
ลำพูนลำพูนอะไรนะลำพูนพ่อหญิง
ฮะ
หญิง
ผ่องแผ้วตัวพ่องหญิงจังใดผ่องแผ้ว นามสกุลผ่องแผ้วตัว
ลำพูนค่ะแห้ว
<laughs> เด็กหญิงพิมพัฒสอนผ่องแผ้ว ใช่ไหม แก้มตุปุอยู่ไอ้ยิ้มหวานให้ FC ดูก่อนสิ คนสวย คนสวยคะ ค่ะบายสีอยู่เนาะ เอาคำแพงแกงส้มมาให้ FC ได้เบิ่งกันค่ะ พาไปเที่ยวหนองคายมา มักหลายค่ะ มักเที่ยวคำแพง อ่ะ เช็ด เอาเช็ดชู่มาเช็ด อย่าเช็ดอย่างนั้น เดี๋ยวจะติดเสื้อผ้า อ้วนขึ้นแล้วเด้นี่ <laughs> ถึงไหม โอ้โห ถึงเลยเหรอ เอาเก่งไหมน่ะ จะเก่งไหม เออ เอาได้วะเอาปัญญาคนเอาจังไดเอา <laughs> ได้ไหมเคี่ยวออกมาอีก
ยังไม่ถึงเลย
<laughs> ไม่ถึงเลย
เฮ้ยผมยาวจังเลยอ่ะ
ไหนผมยาว ใครผมยาว มักเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเพิ่นนี่
อุ้ย
อุ้ยระวังเหี่ยเด้อ ระวังเหี่ยเด้อเอาวางไว้อันถุงยางนู่นเนี่ยลูก โอเคค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะเนาะเอานี่เนาะค่ะ FC เล่นกับคำแพงแกงส้มไปแล้วกามาเบิ่งเอาตัวเลข ผลงาน ฮานอยวันที่17กันต่อเลยนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก787ล่างออก30ฮานอยปกติบนออก109ล่างออก50ฮานอย VIP บนออก361ล่างออก43นั่นเองนะคะ กลับมาเบิ่งของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อวานนี้อาจารย์ต้อยเพิ่นว่าขอแก้มือเด้อขอโทษ FC หลายมือที่เฮ็ดให้เลขหลุดเพิ่นว่าก็ถือว่าบ่หลุดดอกเพราะว่าเลขวินเพิ่นมาทุกมืออยู่เนาะแต่ว่าแค่จะจับคู่ชุดเน้นบ่เข้าซื่อๆเนาะ ก็ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็แก้มือได้เนาะก็จับคู่ชุดเน้นกับเข้าที่30นะคะล่างของนอยพิเศษตรงๆนะคะส่วนเลขวินก็มาด้วยกันที่43นอย VIP และ09นอยปกตินะคะนี่ผู้ใดจับคู่ถือก็จะได้ทั้ง3ฮานอยเลยเนาะของเพิ่นค่ะ สุดใจพารวยให้มา9เม็ดเดียว9มานะคะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ แม่ลิ้วให้9กับ4มาทั้ง2ตัวจับคู่ให้เข้าที่ชุดเน้น90หรือว่า09นั่นเองนะคะเข้า1นอย ของอาจารย์สวัยให้5กับ2 5มาค่ะจับคู่ให้ เข่าบ่ล่ะค่ะ FC บอเข่าเนาะค่ะ บ่มี50ค่ะ แต่ว่าเข้าตัวกันอยู่เนาะนี่ค่ะเข้าตัวกันที่43ตรงๆล่างของนอย VIP เนาะเข้าตัวกันนะคะ ส่วนพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ให้5 6 7มาเด่นทั้ง3ตัวก็มาทั้ง3ตัวอยู่แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะเนาะ จับคู่ให้บอเข่าค่ะ ตาปากน้ำโพ1กับ4เมื่อวานนี้ มาทั้ง2ตัวจับคู่ให้เข้า16หรือว่า61บนของนอย VIP และ43ล่างของนอย VIP เข้า1ฮานอยแต่ว่าเด้งบนล่างนอยสุดท้ายปิดนอยสุดท้ายเลยเนาะเด้งบนล่างเลยค่ะ ส่วนฮานอยแยกค่ะ เขาฝากมาเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดฮานอยพิเศษ 3 กับ 4 มา 3 ค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 30 ตรงๆล่างนะคะ ของเขาฝากมาเนาะ ส่วนฮานอยปกติให้ 5 กับ 6 มาที่ 5 จับคู่เข้าที่ 50 ตรงๆล่างของนอยปกติค่ะเนาะ ล่างนอยพิเศษก็เข้าตรงๆ ล่างนอยปกติก็เข้าตรงๆนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้า 2 นอย จับคู่เข้า 2 นอยเนาะ นอย VIP หลุดค่ะ บ่มาค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดทั้ง 3 ฮานอยเลยเนาะ จากนอย VIP ขึ้นฮานอย จากนอยพิเศษลงมาฮานอย VIP เนาะ สลับกันค่ะ บ่เข้าค่ะ อ่ะ ได้แล้วก็มาเอาตัวเลขของวันที่ 18 กันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกสุดใจพารวยวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 7 ตัวเดียวนะคะ 7 ตัวเดียว จับคู่ที่ 70 79 74 50 59 54 เมื่อวานนี้ให้มา 9 ตัวเดียวเนาะ ก็มาค่ะ 9 มาอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มา 7 ตัวเดียว จับคู่ที่ 70 79 74 50 59 และ 54 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ชุดเน้น 4224 4334 5225 6336 นะคะ เลขวินมี 3 2 4 5 6 นะคะ วันนี้เนาะ อย่าลืมเอาเลขวินไปจับเล่นในเด้อเนาะ เข้าทุกวันนะคะ FC ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ต้อยเพิ่นว่าแก้มือขอโทษ FC ทั้งช่อง ก็ถือว่าเมื่อวานนี้เพิ่นก็ทำได้ดีเนาะ เข้าอยู่เนาะ 30 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนะคะ ส่วนเลขวินก็มานำกัน ผู้ใดเอาเลขวินไปจับคู่เล่นก็จะได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 6 จับคู่ที่ 4224 4334 5225 3663 เลขวินมี 3 2 4 5 6 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวย และอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด ฮานอยรวมวันนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวพาไปต่อเลยค่ะ แม่ริ้ว วันนี้ฮานอยรวมแม่ริ้วให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 0 ชุด 3 ตัวบนเนาะ 080 607 360 247 ชุดเน้น 2 ตัว 80 07 60 47 67 ชุดรอง 41 46 48 และ 72 นั่นเองนะคะ ของแม่ริ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ก็ให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 9 ก็มาทั้ง 2 ตัว จับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะ ก็คือ 90 หรือว่า 09 นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ 7 กับ 0 ชุด 3 ตัวบน 080 607 360 247 ชุดเน้น 80 07 60 47 67 ชุดรอง 41 61 416 46 47 และ 72 เนาะ เบิ้งเดี๋ยวหนึ่งก็ไปอ่านจังหนึ่งอยู่ ส่วนของตาปากน้ำโพให้ 1 กับ 4 จับคู่ 01 31 61 71 40 43 46 และ 48 เนาะ ฮานอยรวมตานะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเด้งบนล่างนอย VIP นะคะ เนาะ วิ่งลูดก็มา 2 ตัว
แม่เสร็จแล้วอ่ะ
จ้า สวยมากเลยค่ะลูก เอาวางไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ ระบายสีค่ะ สวยเพิ่นว่า ส่วนวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 เหมือนเดิมเนาะ 0 1 0 1 3 1 6 1 7 1 4 0 4 3 4 6 และ 48 เนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วแล้วก็ตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ ฮานอยรวม ปิดสีไว้ดูเด้อลูกเด้อ มันจะเหียเด้อ โอเคเนาะ ได้แล้วเราไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้ฮานอยรวมอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดเด่นไป 3 ตัว 2 1 0 แล้วก็ตัวประกบมี 2 3 4 จับคู่ 2 2 2 3 2 4 1 2 1 3 1 4 0 2 0 3 0 4 เลขที่ชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ชอบส่วนตัวอยู่ในวงเล็บนะคะ 2 2 2 3 2 4 1 1 แล้วก็ 44 ก็แปลว่าเน้นไปที่ 22 และ 23 24 นะคะ FC เนาะ ผู้ใดมักก็ตามเพิ่น บ่มักกะเบิ่งเอาตามเลขสูตรนั่นแหละเนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดมา 5 กับ 2 ก็เข้าที่ 5 อยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เข้าแค่ตัวกันเนาะ เข้าแค่ตัวกันก็คือ 43 ตรงๆ ล่างของนอย VIP เนาะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดมาแบบใหม่ค่ะ เด่นที่ 2 1 0 แล้วก็ตัวประกบมี 2 3 4 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 22 23 24 แล้วก็ตัวรองมาก็จะเป็น 12 13 14 02 03 04 นะคะ ตัวเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวก็จะเป็นนี่ 22 23 24 11 และ 44 นะคะ FC ของอาจารย์ไสวค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขให้มาเป็นแค่แนวทางนะคะ ส่วนพ่อเกลียงวันนี้ให้วิ่งรูด เด่น 3 ตัว 789 นะคะ 789 FC ทั้งช่องกะเบิงเอาพิจารณาเอาเนาะ เน้นที่ 09 19 29 08 18 28 แล้วก็ลองมา 07 17 และ 27 นะคะ FC ของพ่อเกลียงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เลขเด่นเพิ่นก็มาทั้ง 3 ตัวเนาะ ผู้ใดมีเลขเด่นที่ดีๆ ก็มาจับใส่เอาค่ะ ก็แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ให้มาเด่นที่ 789 ชุดเน้น 09 19 29 08 18 28 แล้วก็ลองมา 07 17 27 คำแพงคุณใครมานั่น พี่ YouTube มาไปหาพี่ YouTube สิ ชวนพี่ YouTube มาเล่นด้วยป่ะ เนี่ยแคปหน้าจอค่ะลูก เออ ลูกว่าซั่น โอ้ย เว้านำลูกก็เลยเว้านำ FC <laughs> ขอโทษหลายๆ ค่ะ FC โอ้ย ตายละ เว้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญพร่ำเพรื่อค่ะ FC ขอโทษหลายๆ อ่ะ แคปหน้าจอจ้า เดี๋ยวจะพาไปต่อฮานอยแยกเลยเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้วไปต่อที่ฮานอยแยก ตาปากน้ำโพให้มาวันนี้นอยพิเศษให้มาวิ่งรูด 4 กับ 7 จับคู่ 45 48 75 78 ชุด 3 ตัวบน 478 และ 745 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 3 กับ 6 จับคู่ 31 34 61 และ 64 ชุด 3 ตัวบน 364 และ 631 ชุดนอย VIP ให้รูด 0 กับ 3 เนาะ จับคู่ 08 01 38 และ 31 นะคะ ส่วนของตาเมื่อวานนี้หลุดทั้ง 3 ฮานอยเนาะ อยู่บ้านย่านู่นเนี่ย
บ้านไหน
อยู่ในบ้านย่านั่นแหละ ดูซิ ดูพี่ YouTube อยู่นั่นไหม ค่ะ ตามนี้เลยเนาะ ได้แล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพ มาต่อที่เขาฝากมา วันนี้เขาฝากมาให้มานอยพิเศษรูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ 64 65 74 75 ชุด 3 ตัวบน 675 และ 764 นั่นเอง ส่วนฮานอยปกติให้ 2 กับ 3 จับคู่ที่ 28 29 38 39 ชุด 3 ตัวบน 239 และ 328 ส่วนฮานอย VIP ให้ 3 กับ 4 จับคู่ 32 33 42 และ 43 ชุด 3 ตัวบน 343 และ 432 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมาให้ทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยเนาะ ก็คือ 30 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษ และ 50 ตรงๆ ล่างของนอยปกตินะคะ ของเขาฝากมาเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้ 2 นอยเนาะ ส่วนวันนี้แคปหน้าจอเอาได้เลยจ้าฮานอยรวม ฮานอยแยกนะคะบอกผิดฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยของตาปากน้ำโพและเขาฝากมา แคปหน้าจอค่ะ วันนี้รวยๆปังๆกันทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ ขอทุกคนโชคหมานลำด้วยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนี่จะสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ